ฟ้าค่ะ ยกเคสตัวอย่างให้หนูหน่อย
ก็มีเคสหนึ่งนะครับ เป็นบุหรี่ไฟฟ้าสูบมานาน แล้วก็เกิดปอดอักเสบรุนแรงจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายปอด ซึ่งน่ากลัวมากครับ เพราะว่ามันทำให้อายุของเราเนี่ยสั้นลงด้วย แล้วคนนี้เนี่ยคือซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือหลังจากปลูกถ่ายปอดเสร็จกลับไปสูบใหม่นะครับ แสดงว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดง่ายมากเลยนะครับ เรากลายไปเป็นทาสของมัน แล้วสรุปเคสนี้เนี่ยจบลงด้วยความเศร้าครับ คือเสียชีวิตนะฮะจากการที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าซ้ำหลังจากที่ปลูกถ่ายปอดไปแล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะระวังดีๆแล้วกันนะครับ สร้างสังคมปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า